สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ที่เป็นคลิปสรุปบนครับเนาะมาให้ FC ได้รับชมเพราะว่า FC ก็รอคอยให้พ่อน้อยสรุปบนให้เบิ่งว่าที่ได้ตัวใดคู่ใดพ่อน้อยที่เน้นให้คู่ใดนะครับเนาะที่ถูกใจ FC หรือไม่อันนี้ก็ FC คอยพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะถ้าว่าถูกใจก็จับเอาเองนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิจับคู่ให้ FC ได้รับชมในคลิปนี้เนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งชุดสรุปบนนะครับเนาะสำหรับทางด้านหลักสิบและหลักหน่วยผมก็ได้ลงให้ FC รับชมไปแล้วนะครับเนาะทางด้านสูตรปักหลักก็คือสูตรหลักสิบ3สูตรแล้วก็สูตรหลักหน่วย3สูตรนะครับเนาะผมก็ได้ชนให้ FC ไปแล้วทางด้านหลักสิบผมก็ได้ชนเอาไว้ให้ FC ไปแล้วครับชนให้ไปก่อนแล้ว ชนที่5 6 7ครับเนาะครับผมก็ได้เขียนวงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับเนาะเดี๋ยวผมจะตีเขียนออกมาตรงนี้ 5 6 และ 7 นี่คือหลักสิบที่ชนออกมาครับเนาะเดี๋ยวก็มาเบิ่งหลักหน่วยว่าชนได้ตัวใดบ้างครับเนาะทางด้านหลักหน่วยที่ผมชนเอาไว้ครับเนาะชนเอาไว้ คือ ชนออกมาแล้ว6 7 8 9 0ครับเนาะที่ได้5ตัวครับเนาะตัวที่ชน5ตัวเลยครับที่ชน3สูตรก็คือเลข0ชน2สูตรที่ผมชอบ เฉพาะที่ผมชอบแล้วก็ชนเด่นด้วยครับเนาะก็มีอยู่6 7 8 9แล้วก็0นะครับเนาะทั้งหมด5ตัวผู้ใดมักเลข2ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะพิจารณาแต่ว่าเลข2ก็บ่ค่อยติดเลขเด่นนะครับเนาะไม่ค่อยติดเลขเด่นเลย1กับ2เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่ชนก็คือ6 7 8 9 0ก็คือ2แถวนี้นะครับเนาะเอาขีดแบบนี้เลยครับตัวที่ชนฝั่งหลักหน่วยนะครับเนาะที่ชน3สุดก็คือเลข0เดี๋ยวผมจะเขียนออกมาให้เบิ่งตัวที่ชนได้ก็6 7 8 9 0นะครับ 6 7 8 9และ 0เดี๋ยวเราก็มาจับคู่แล้วเราก็มา จับเด่นแล้วก็ตัดดับครับเนาะ ชุดเต็มนะครับก็ถือว่า งวดนี้ก็ตี ได้หลายคู่จักหน่อยนะครับชุดเต็มเอามาจับคู่กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ FC พิจารณาเบิ่ง56 57 58 59 50เนี่ย 66 67 68 69แล้วก็ 60ตัวสุดท้ายเลข7ครับละ76 77 78 79และ70เนี่ยครับ ทั้งหมด ก็จะได้15ชุดนะครับเนาะ1 2 3 4 5 3 5 15ได้15ชุดนะครับเนาะ ได้15ชุดทางด้าน จับคู่ ชุดเต็มบนนะครับเนาะชุดเต็มบนผู้ใดมัก คู่ใดที่ชนออกมาได้แล้วนี่ครับคือตัวที่ชน ทั้งนั้นเลยที่ผมจับมาแล้วความน่าจะเป็นแล้วก็ชนเด่น ชนเด่นหมดทุกตัวแต่ ตัวไหนจับมาหรือตัวไหนจะดับเอาอยู่หรือไม่นะครับ เฮาสิมาเบิ่ง ทางด้านเลขเด่นแล้วก็เลขดับครับ เฮาเบิ่งเลข หลัก10ที่ชนออกมาก่อนว่าเขาชนดับหรือไม่ครับ5 6 7ชนดับหรือไม่เอามาดู เลขดับครับเลขดับ หลัก10 2 8 1 4สำหรับสูตรที่ ดับเลข1กับเลข4นี่เคยหลุดมาแล้วนะครับแต่เขาก็เดินมา หางวดแล้วนะครับหลังจากที่หลุดไปแต่ก็มีความเสี่ยงคือกันหลุด สูตรใดที่เคยหลุดแล้วมีความเสี่ยงคือกันนะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องใส่ถ้าบ่ใส่ตัวเลขก็สิหลายนะครับเนาะ เราต้องเสี่ยงเลขดับนำนะครับถ้าเขาดับเอาอยู่เราก็สิได้ลงทุนหน่อยนะครับเนาะ สำหรับสองสูตรนี้ ยังบ่หลุดนะครับเนาะ ยังเดินดี ครับยังเดินดีอยู่ หรือเขาเคยหลุด มาแล้วเขาก็จะเดินยาวๆนะครับเนาะ ทางด้านหลัก10กับบอชนดับสักตัวเลยนะครับ5 6 7เนี่ย ไม่มี5 6 7นะครับไม่มี5 6 7เลย ผ่านดับหมดเลยทั้ง 5ทั้ง3ตัวนะครับเนาะผมก็มักทั้ง3ตัว แล้วก็เฮาเบิ่งหลักหน่วย 6 7 8 9 0 นะครับ ชนดับหรือไม่ เลข 9 9 ชนดับครับ 9 ชนดับนะครับ เลข 9 ชนดับ เลข 8 ก็ชนดับนะครับ 9 กับ 8 ชนดับ เลข 6 พูดง่ายๆว่า 6 8 9 6 8 9 นี่ครับ ชนดับ เลข 7 ไม่มี ไม่มีตัวดับ เลข 0 ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวที่รอดดับหลักหน่วย คือ 7 กับ 0 นะครับ 7 กับ 0 นะครับ ตัวที่รอดดับไปนะครับ ความน่าจะเป็น ที่นี่ก็หลัก 10 รอดดับหมดนะครับ หลักหน่วยชนดับไปที่ 3 ตัวนะครับ ถ้าผู้ใดชอบ ถ้าบ่สนดับก็สามารถพิจารณาได้ เพราะว่าความน่าจะเป็น ผมว่างวดนี้น่าจะอยู่ในนี้ เพราะว่าเขาชนเด่นมากนะครับ แล้วก็หลักร้อยชนออกมาได้ 4 กับ 5 นะครับ สำหรับหลักร้อยผมก็ชนได้ 4 กับ 5 FC ครับ ชนได้ 4 กับ 5 แล้วก็ตัวดับหลักร้อย สูตรดับหลักร้อยคือ 2 กับ 7 นะครับ 2 กับ 7 ดับไปที่เลข 2 นี่ สองสูตรเลย สามสูตรนี้เป็นสูตรที่ยังบ่หลุดนะครับ สูตรที่หลุดผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยออกไปแล้ว ไม่เอาไว้นะครับ แล้วก็เฮาสิมาเบิ่งเลขเด่นบ้าง เลขเด่น เลขเด่นนี่ก็ผมก็มีอยู่หลายสูตรนะครับเนาะ มีอยู่หลายสูตร บางสูตรผมก็ยังบ่ได้ลงให้ FC แต่ว่ามันหลายเกินไปนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็เขียนไว้เทียบ จัดระเบียบเพื่อจะชนนะครับเนาะ ก็คือกระดาษแผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิมีสูตรที่นำลงคือกันครับ สูตรที่ยังบ่ได้ลงก็มีนะครับ อย่างสูตรนี้ผมก็บ่ได้ลงเพราะว่าตัวเลขก็ซ้ำกันหลายนะครับ แต่ผมก็บ่ได้ลง แต่ว่าผมก็มาเขียนใส่กระดาษแผ่นนี้เป็นการส่วนตัวแล้วก็เอาไว้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บางสูตรที่ได้ 7 8 9 2 สูตรนี้ผมก็อาจจะบ่ได้ลงนะครับเนาะ หรือนะครับ ผมลงแค่สูตรได้สี่ตัวเนาะ สูตรสี่ตัวนะครับเนาะ ผมก็นำมาเขียนไว้ตรงนี้เพื่อจะพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เพื่อจะเปรียบเทียบทุกๆสูตรที่ผมมีอยู่นะครับเนาะ ผมก็มาเขียนลงตรงนี้ พิจารณาเบิ่งว่า ตัวเลขโซนใดที่ชนกันหลายที่สุดนะครับเนาะ ทุกๆสูตรที่กำลังเดินอยู่นี่ครับ โซนนี้ก็ที่ชนกันที่789นะครับชนกันที่789 5สูตรเลยนะครับเนาะแต่ก็มีเลข6ติดอยู่นี่ สองสูตร ติดอยู่ในโซนที่6 7 8 9แต่ว่า7 8 9นี้ ต้นหลายที่สุดคือห้าสูตรนะครับเนาะแล้วก็ เลข7นี่ ยังมาติดอยู่ฝั่งนี้อีก เนี่ยฝั่ง ที่มี5 6 7โซนนี้อีกต่างหาก แล้วก็5กับ6เด่นมากนะครับ5 6ก็เด่นมากเหมือนกัน นะครับ เลข5ก็เด่นเลข6ก็เด่นมาก เลข6นี่ก็ชนตั้ง1 2 3 4 5 6 7นะครับ7สูตรเลยนะครับเนาะ เลข7นี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8สูตรเลยนะครับเนาะ นะครับ เลข5ก็ชนที่6สูตรนะครับชนที่6สูตรนะครับเนาะ ผมก็แยกโซนไว้ สำหรับทางด้าน6 7 8 9นี่ก็ชนในตำแหน่ง หลัก หน่วยบนที่ผมชนเอาไว้นะครับเนาะนี่ครับ6 7 8 9แต่ว่า เลข0ติดอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่เดินดีขึ้นกันนะครับสูตรที่แม่นขึ้นกัน สองสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่แม่นย่ำขึ้นกันเดินมาหลายๆงวดนะครับเนาะ ที่เดินยาวๆที่ นำมาเปรียบเทียบนะครับเนาะแล้วก็ เลข7กลับไปชนที่ เดี๋ยวเลขเด่นนะครับเนาะ เลข วิ่งบนตัวเดียวนะครับ เมื่อคืนก็ลงให้ FC ไปรับชมสองสูตรที่ผ่านมาจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ ก็ได้7กับ0นะครับได้7กับ0นะครับเนาะ ทางด้าน เพราะฉะนั้น ตัว7กับ0นี่ ยังรอดดับอีกนะครับเนาะแถมยังรอดดับอีกนะครับเนาะรอดดับหลักหน่วยอีก ไม่โดนดับนะครับเนาะรอดที่7กับ0หลักหน่วย ก็ชนที่เลขวิ่งตัวเดียวนะครับสองตัวที่ ลงให้ FC ได้รับชม เพราะฉะนั้นแล้ว ความน่าจะเป็นนะเดี๋ยวผมกติมา ขีดเส้น ความน่าจะเป็นให้ FC นะครับเนาะ ทางด้าน หลักสิบนี่ผมขอ เอาหมดทั้ง3ตัวเพราะว่า ผมชอบหมดทั้ง3ตัวไม่อยากจะพลาดครับเนาะไม่อยากจะพลาด เพราะว่าเขาเด่นนี่ครับ ที่ผมมาเปรียบเทียบอีกหลายๆสูตรทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับแต่ว่าบางสูตรผมบ่ได้ลงให้ นี่ครับ 5 6 7 ถ้าเกิดเข้ามา 5 6 7 นะครับเนาะ ตามนี้เลย แต่ว่าเลข 7 ก็มีทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ เขาบ่โดนดับทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเลยนะครับเนาะ ทางด้านเลข 6 เขาโดนดับเลข 6 ทั้งหลักหน่วย แต่ว่าหลัก 10 บ่โดน เลข 8 มีเฉพาะหลักหน่วย แต่ว่าโดนดับ เลข 9 ก็มีเฉพาะหลักหน่วย โดนดับคือกันครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว 5 6 7 หลัก 10 ผมเอาหมดทุกตัวนะครับเนาะ แล้วก็เฮาสิมาเน้นหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยผมจะให้ไปที่ 7 กับ 0 นะครับเนาะ 7 กับ 0 ให้ 7 รอง 0 นะครับเนาะ ให้ 7 รอง 0 เพราะฉะนั้นแล้วหลัก 10 ก็จะเรียงอยู่ข้างหน้า 5 6 7 นะครับ 5 6 7 เฮาเน้นเลข 7 ครับเนาะ เน้นไปที่เลข 7 หลักหน่วยครับ ก็ต้องขีดเส้นแบบนี้เลยนะครับเนาะ เน้นไปที่เลข 7 นะครับ แล้วก็เลข 0 นะครับ 7 กับ 0 รอดดับครับเนาะ ถ้าเกิดเขาดับเอาอยู่ ถ้าเกิดเขาเลขหลักหน่วยเข้ามา หรือว่าหลัก 10 เข้ามาประกบกันครับเนาะ เลขเด่นก็แม่น เลขดับก็แม่น อาจจะมีโอกาสครับเนาะ เฮาอาจจะมีโอกาสครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคู่ที่ล้นมานี่อีกครับเนาะ ก็สวยคือกัน ถ้าเลขดับเอาบ่อยู่ก็มีโอกาสคือกันครับเนาะ ถ้าเลขดับเอาไม่อยู่ก็มีโอกาสเหมือนกัน สำหรับที่เหลือนะครับ สวย แต่ตัวสวยๆทั้งนั้น แต่ว่าผมก็ต้องตัดสินไปตามสูตรนะครับเนาะ FC ผิดถูกก็ต้องขออภัย FC ล่วงหน้านะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ทำไปตามสูตรเพื่อบ่ให้ตัวเลขเยอะเกินไปนะครับเนาะ เฮาก็ต้องใส่เลขดับตัดออก แล้วก็เลขเด่นมาดึงออกนะครับเนาะ ก็สิได้ตัวเลขน้อยลง บ่ได้หลายชุดนะครับเนาะ ก็สิได้ตัวเลขทั้งหมด 6 ชุดนะครับเนาะ 6 ชุดครับ ได้ตัวเลขทั้งหมด 6 ชุด FC ที่เหลือตรงนี้ติดดับนะครับเนาะ ที่ติดดับหลักหน่วย 6 8 9 นะครับ หลักหน่วยคือเลข 6 หลักหน่วยเลข 8 หลักหน่วยเลข 9 ติดดับนะครับเนาะ จะเอาอยู่หรือไม่ อันนี้ก็ผมก็บ่รู้นะครับเนาะ บ่รู้บ่ทราบ ให้ FC พิจารณาเบิ่ง ถ้า FC บ่สนดับก็สามารถที่จะเล่นได้ แต่ว่าถ้าถามผมว่าผมชอบหลัก 10 นี่ ผมชอบหลักใดหลายที่สุดนะครับเนาะ อันนี้ผมก็ถามแทน FC เลยนะครับ ถามใจตัวเองแทน FC บางท่านก็อยากรู้นะครับเนาะ ผมก็สิเฉลยความชอบของผมนะครับเนาะ ความชอบของผมงวดนี้ ชอบหลักสิบไปที่ เลข6กับเลข7นะครับเนาะ6กับ7นะผมขอทาสีเลยนะครับ ตัวที่ผมชอบ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะ ก็มีตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับเนาะ ในช่องตาราง ตารางที่ผมขีดช่อง สี่เหลี่ยมปากกาสีแดงนะครับเนาะ ก็สิมีอยู่6คู่ที่ผมชอบแล้วก็รอดดับพร้อมนะครับเนาะ FC พิจารณาเบิ่ง ถ้าว่าชอบกับผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหรือว่าที่จับเองในชุดนี้ ว่าชอบแบบที่ผมจับให้ครับเนาะ FC ก็จับออก สำหรับทางด้านเลขวิ่ง บนล่างผมก็ยังไม่ได้ลงให้ FC ครับเนาะงวดที่ผ่านมากับผ่านคือกันนะครับผ่าน เข้ามาคือกัน1สูตรครับเนาะบนล่าง เดี๋ยวผมจะลงให้ FC ในคลิปต่อไป มือต่อไปครับเนาะ สำหรับ3ตัวเอามาจับเบิ่ง3ตัวว่าที่ได้ตัวใดครับเนาะ ทางด้านหลักร้อยนี่ครับหลักร้อยบนก็คือ4กับ5นะครับที่ผมชนเอาไว้4กับ5นี่ครับหลักร้อย ชนได้4กับ5 FC มักตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมที่จับดึงชุดที่ผมชอบที่สุดก็คือ โซนนี้ โซนนี้นะครับเนาะโซนที่เป็น ติดเลข7ที่ผมชอบมากนะครับเนาะโซนที่ติดเลข7ก็คือ ผมจะเอาหลักร้อยทั้งสองตัวเลยจับนะครับเนาะ ก็คือตัวแรกใส่เลข4 4 5 7ครับแล้วก็4 6 7แล้วก็4 7 7ครับแล้วก็5 5 7แล้วก็5 6 7แล้วก็5 7 7ครับ ที่เหลือก็เป็นตัวร่อง FC เฮ็ดเป็นตัวร่องก็ได้ครับ เลขติดสูตรผมก็ชอบเหมือนกันครับละชอบเหมือนกัน ไม่แน่อาจจะมา ตลบหลังเราก็ได้งวดที่แล้วไม่มาแล้วเนาะเลขศูนย์ อาจจะมาตลบหลังเราก็ได้ครับเนาะ FC ถ้าผมจะจับบนนี้ก็อาจจะเยอะนะเนาะอาจจะเยอะผมจับเฉพาะที่ผมชอบให้ เท่านั้นชอบที่สุดนะครับตัวนี้ก็ชอบเพื่อกันที่ตีเลขศูนย์นะครับ สำหรับ FC ที่ชื่นชอบ นอกเหนือจากนี้ก็จับเองได้นะครับเนาะนี่ครับขีดเส้น ตารางตรงที่ผมจับ สามตัวบนครับเนาะสามตัวบนให้ FC ชอบ ตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก่อน นำไปใส่ครับเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดครับเนาะ FC ไว้ พิจารณาดูครับเนาะ ครับสามตัวครับเนาะ สามตัว ผมก็มักหลักร้อย4กับ5ครับ4กับ5ชอบที่สุด คือโซนที่ติด หลักหน่วยเลข7ครับที่เหลือก็สวยคือกัน FC ก็พิจารณาเบิ่งครับเนาะ แต่ว่าชอบก็ผ่านครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ FC รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร จะ ผิดถูกอันนี้ผมก็บ่รู้นะเพราะแต่ว่าก็ขอโทษขออภัย FC ล่วงหน้าเพราะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งชอบคู่ใดครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC จง โชคดี มีโชคมีลาภทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ในช่องพ่อน้อยพาโชคครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ